สวัสดีครับ นี่เลย มาลองนี่ครับ JBR Green โอ้ สีสวย เป็นทบักของเยอรมนี ต้นตำรับของยานัด ยานัดเกิดขึ้นมาจากตรง นี่นะฮะ ประเทศเยอรมันแล้วก็ ไปเมืองจีน แล้วก็ถึงจะมาไทยนะครับ สูตรใครสูตรเรา ทำสูตรกันเองฮะ บ้านเรา แรงจัดจัด อันนี้ แจ๋วนะ ใส่ประมาณนี้แล้วแต่ชอบนะครับ ขาดไม่ได้คือกล้อง ยานัด ฮะ บ้านเราสุดยอดจริงๆนะครับ ก็แบ่งครึ่งนะฮะ มัดสองขา นี่ก็ไม่เคยลองครับ ลอง ยี่ห้อนี้ดูนะฮะ ใส่เข้าไปในจมูก ด้านยาวนี่ใส่เข้าไปในจมูกนะฮะ ด้านสั้นนี่ เป่าเหมือนเป่ากบนะ ตอนเล่นเด็กๆเป่าแบบ กินเพื่อนเลยทีเดียวเป่าแรงๆจะได้ ถึงหมองเลย ก้มหน้านิดนึงนะฮะ ตอนนี้ สถานการณ์นี้นะฮะไอตัวนี้ก็พอช่วยได้นะครับยานัด ดีกว่า ยาเสพติด ทุกตัวผมการันตี แล้วมันจะไป ฆ่าเชื้อในโพรงจมูกแล้วก็ในลำคอนะ มันนับไปสักพักจะรู้สึก อยากจะสั่งน้ำมูก แล้วก็อยากขากเสลดก็ขากออกมาสั่งออกมานะ มันจะกำจัดเชื้อโรค เอาเชื้อโรคที่ค้างอยู่ในจมูกลำคอแต่อย่าลืมนะ ต้อง ล้างจมูกด้วยน้ำเกลือเช้าเย็น นะหรือเช้าก่อนนอน ถ้าอยากจะโชกก็ เข้าไปอีกทีนะ อันนี้ไม่ขึ้นสมองเหมือนของบ้านเรานะฮะ บ้านเรานี่จี้ขึ้นสมองชาไปถึงขาเย็นวาบวาบ ปืดเดียว ตรงนี้จะเย็นๆหน่อยหนึ่งนะฮะ ใช้ได้เลย JBR สุด